สวัสดีครับ สวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับผม นะครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ วันนี้จะมาอัปอัปเดตครับพิณโป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทคครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นไม้ ขนุนนะครับผม หรือว่าเป็นไม้มี่นะครับผมภาษาอีสาน ไม้ขนุนจะมีน้ำหนักเบาหน่อยนะครับผม อ่าครับผม ครับตัวแรกครับหยดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ โป่งไฟฟ้าเล่นได้สองระบบนะครับ นี่ครับ โป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทค นะครับหัวพญานาคถอนหัวได้นะครับ หยดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ หัวพญานาคนะครับ หยดน้ำปลายแหลม โป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทคเล่นได้สองระบบนะครับผม ดูตัวที่สองครับผมตัวนี้จะเป็นทรง ใบโพนะครับหรือว่าอย่างหนึ่งก็ก้นเป็ดนะครับนี่ นะครับ นี่ เป็นไม้ขนุนนะครับไม้ท่อนเดียวเลยนะครับนะ นี่ โป่งไฟฟ้า ได้สองระบบ ทรงใบโพนนะครับผม ก้นเป็ดนะครับ สวย โอเคครับผม โป่งไฟฟ้าเล่นสองระบบสองระบบไม้ขนุนนะครับ อ่าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับผมพิณโป่งไฟฟ้า ไม้ขนุน ครับผม นี่เลยสวย ครับ พิณบ้านท่าเรือขอบคุณครับ